ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ผมขออนุญาตเรียกคุณยูโซะถูกไหมฮะ ได้นะครับคุณยูโซะนี่มีปัญหาสะเก็ดเงิน ความดันสูง
ครับครับ
แล้วก็ริดสีดวงทวารด้วย
ครับ
อันไหนมาก่อนมาหลังยังไงครับ
เดี๋ยวจะจะบอกกันนะยูโซอะไรหมอเออมึงคุยภาษาไทยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชัดนะ
อ่าฮะ
คุยภาษายาวีเยอะฉะเยอะ
ได้เหรอฮะ
ภาษายาวีฉะเยอะภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะก็ขอโทษนะ
เหรอครับ คุยยวีได้ใช่ไหมฮะ
คุยยาวีได้
อ้าวถ้างั้นผมคุยไม่ได้ฮะ ยากนะฮะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นผมคุยช้าๆนะครับช้าๆนะครับ
ครับ ครับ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 
อ่า เป็นอะไรก่อน
เป็นสะเก็ดเงิน ก่อนครับ
เป็นสะเก็ดเงินก่อน
เออสะเก็ดเงินก่อนสะเก็ดเงินก่อน
ครับแล้วเป็นความดันโลหิตสูง
และเป็น ความดันโลหิตสูงเริ่มเป็นสะด่วนมัน เป็นสะด่วนก็ประมาณสาม
เป็นริดสีดวง
สี่สี่เดือนสี่เดือนสามปี
สามปีอย่าหัวเราะนะฮะเออนี่ต้องบอกว่าเก่งมากเลยนะฮะคุณ
ประมาณ เออประมาณสามปีนะมันเวลาออกมันออกเลือดใช่ไหม
ครับ ถ่ายมาเป็นเลือด
มันออกเออมันออกเป็นเลือดมันออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ด
ครับ
เออพอกินยาในตลาดใช่ไหมพอบรรเทาอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
บรรเทายังไม่หายเลย
ครับ
เออพอ พอกินกินหมดยาก็ครั้งที่สองก็ไปอีกเออ
กินยาอะไรครับเป็นยา
กินยาในยาในตลาดนั่นแหละ
อ๋อซื้อเอาในตลาด
ครับซื้อยาในตลาด
ยาลูกกลอนอย่างเงี้ยนะเออ
ยาเขามอมอในตลาดอ่ะมัน
หมอในตลาดนะ
ครับมอในตลาดว่าเออยาจะเอายาก่อนดีๆใช่ไหมเออว่าว่าดีดี
เออ ครับ
กินก็ไม่ไม่หายพอบรรเทาอย่างเดียว
ไม่หาย ครับ
เออบรรเทาอย่างเดียว
กินอยู่กี่เดือนฮะ
กิน กินสามเดือน
ประมาณสามเดือนนะครับมันบรรเทาอาการแค่นั้นนะครับ
อาสามเดือนครับเออแค่บรรเทาอย่างเดียวไม่หาย
อืม
พอกินกินก็เป็น อะไรมันความดันสูงอีก
ออกมาเป็นความดันสูง
อ่าความดันสูงอีก
อือหือ
ประมาณร้อยเจ็ดสิบ
กับ
เออ กินก็ไม่หายเหมือนกันพอ
กินเผ็ดจัดรสจัดอะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
กินเพชรไม่ได้เลยมากินเพชรก็ออกเลือดเลย
อ๋อถ่ายมาเป็น
มันเป็นเออมันออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใช่ไหมเวลากินมันออกเลือดดูเลือดเยอะ
อ๋ออ๋อ
มันออกเลือดใช่ไหมเออ พอกิน เอ็มนี่ก็พอดีเบซี่อ่า ไปที่บ้านเพื่อนกะกะโซ ไปเยี่ยมดูว่าเออ
ครับ
ให้ให้กินบินนี่แหละ
ให้กินบิม
ครับเบซี่ให้กินบินนี่แหละ
ครับ
เออพอกินก็ อาการมันจะดีขึ้น
อืม
คืออาการมันจะดีขึ้นพอกิน วันละ เช้าสองเม็ด
ครับทานเวลาเช้าเช้าสองเม็ด
เออ เช้าสองเม็ด
ก่อนนอนสองเม็ด
เย็นกับน้องสองเม็ด
ครับ
อาการจะดีขึ้นขึ้นขึ้นตอนนี้มันดีขึ้นแล้วไม่มีแล้ว
กินกินไปนานแค่ไหนถึงดี
กินก็ประมาณนั่นหมดอะไร สังกับสังกับพูดนั่นแหละ
อ่าสามกระปุกนะฮะทานไปสามกระปุกก็ดีขึ้นนะฮะ
สังกับพูด อ่าดีขึ้น
อืม
อ่า ตอนนี้ไม่มีแล้วหายไปแล้ว
ฤทธิ์สีดวงหายแล้ว
อ่า หายแล้ว
แล้วความดันล่ะครับ
ความดันก็หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เออหายไปแล้ว
สะเก็ดเงินล่ะ
หายไปแล้ว ตอนนี้หายหมดแล้วหายหมดแล้ว
หายหมดเลยเหรอ
เออจะ
ไม่เป็นอะไรเลยตอนนี้
ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โอ้แข็งแรงดี
เออ แข็งแรงดี
อือฮะ
เออตอนนี้ดีใจมากๆนะ
ดีใจมากๆอ้าว
ดีใจมากๆ
อาจารย์ครับ มันน่าจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยสะเก็ดเงินความดันโลหิตสูงริดสีดวงทวาร
ที่จริงก็น่าจะเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าการเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเครียด
อือฮึ
นะคะถ้าเครียดเนี่ยความดันก็สูงขึ้น
ครับ
มีโอกาสเป็นริดสีดวงทวารได้ด้วย
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ค่ะ ค่ะริดสีดวงก็เกิดจากเครียดได้เหมือนกันนะคะ ค่ะทีนี้อย่างสะเก็ดเงินเนี่ย สาเหตุก็จะมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็เกิดจากกรรมพันธุ์
ครับ
ถ้าเกิดจากกรรมพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นการที่ว่ารักษาไม่หายแต่คุมอาการได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันส่งสัญญาณผิดปกติ มันทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยไปยังบริเวณผิวหนัง
ครับ
แล้วก็ไปหลั่งสารตัวหนึ่งก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ที่นั่น
อืม
ซึ่ง ที เอ็น เอฟ อัลฟา นี่ก็จะกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็ว
ครับ
นั้นพอมันแบ่งตัวเร็วปกติเนี่ยวงจรของเซลล์ผิวหนังเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน
อ่ะมันต้องลอกของเก่าออกไป
ค่ะใช่ค่ะแต่ถ้ามีการส่งสัญญาณจากภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติเนี่ยมันจะใช้เวลา
แล้วก็ผลัด
สองถึงสาม วันเท่านั้น
อื
คือมันจะเร็วขึ้นมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยดันเซลล์ข้างบนขึ้นมา
ม อ่าฮะ
ที่ยังไม่ทันจะจะตายอะไรเงี้ยนะฮะดันขึ้นมามันก็เลยกลายดูเป็นสะเก็ด
ครับ ครับ อืม
บางรายถ้ามันดันขึ้นมาโดยที่เซลล์ยังไม่ตายมันก็ทำให้ดูเหมือนว่ามันจะเกิดเป็นแผลขึ้นมาค่ะเป็นแผลออกมามีเลือดซิบซิบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พุพองออกมาอย่างนั้น ครับ ครับอืมซึ่งเป็นความผิดปกติของเรื่องของระดับเซลล์นั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันก็ทำให้ทั้งสะเก็ดเงินริดสีดวงแล้วก็ความดันโลหิตสูงหายไปพร้อมๆกันทุกวันนี้ยังทานอยู่ไหมฮะ
วันนี้ก็มันไม่มีอะไรเลยมันดีมันดีแล้ว
หายขาดเลยหรือเปล่าฮะริดสีดวง
ให้ให้ ให้ขาดให้ขาด
ถ่ายปกติ
ปกติเลย
ไม่มีมูกเลือด
ไม่มี
ถ่ายเป็นปกติเลย
เออให้ปกติเลย
โอ้อันนี้ต้องถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่มารู้จักกับบิม
ครับ ผมผมถามคุณยูโซะนิดหนึ่ง อาการสะเก็ดเงินก็ดีอาการ มุกถ่ายมุกเลือด
ความดันอ่าแล้ว
ความดันทั้งสามอาการนี่อาการไหนตอนนั้นน่ะมันรุนแรงที่สุด
รุนแรงที่สุดก็สะดวนนั่นแหละ
ริดสีดวง
เลสะดวนนี่แหละ
ริดสีดวงอ่าเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ไอ้ขวดสีเขียว
เออ
พอมันออกมันเห็นขาวขาวเขียวนะใช่ไหมมันเวลามันที่ที่บอกเมื่อกี้นี่ใช่ไหม มันออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดมันสะดวนนั้นหายากจริงๆอ่ะกินยาในตลาดก็
อืม เอาไม่อยู่
ไม่อยู่พอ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 อยู่ได้
อ่า ครับ
พอกี่เอ็นนี่ก็มันสบายใจมันหายหายไปตอนนี้หายหายขาดแล้ว
อืม นะฮะ
ครับก็จากตรงนั้นมันก็คงจะทำให้ความดันหายไปด้วยนะฮะจากที่ริดสีดวงดีขึ้น
ครับ
ทีนี้ผมยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องสะเก็ดเงินว่าทำไมหายไปได้ยังไงนะฮะก็ยังยังงงๆอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดมันลดมันก็สะเก็ดเงินมันก็หายหรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะ
ถ้าถ้าสะเก็ดเงินนั้นไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์นะคะ
อ่า
คุณยูโซเริ่มเป็นสะเก็ดเงินเมื่อไหร่คะ
เป็นสะเก็ดเงินประมาณห้าปีที่เป็นที่แถวนี้แหละแต่หัวนี่แหละแต่พอเวลากินยาเป็นมันมันออกมันออกแบบแบบบ้วนๆมันแตกแตกข้างๆไปนี่แหละ เออมอพอพอไปโรงพยาบาลใช่ไหมบอกว่าเออกินยามาว่าเออดีดีดี พอกินก็แบบแบบบอกเมื่อกี้นี่แหละพอบรรเทาอย่างเดียวบรรเทาอย่างเดียว
อืม มันบรรเทาอย่างเดียว
พอเออบรรเทาอย่างเดียวเออพอแบบกินยานี่ใช่ไหม มันหายไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเออ
ค่อยๆหายไป
ก็จะ
ก็
เรื่อยๆ
มี
หายไปเรื่อยๆ
เออแต่พอเดี๋ยวพอหยุดก็มา หยุดยาก็มาใหม่หรือ
ค่ะ
เออครับครับพอยุยาก็มาใหม่พอยาในตลาดใช่
เปล่าฮะ อ๋อ
คือคือ
ไหม
ครับ
คืออย่างนี้
เออพอกินยานี่ก็หาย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 ไปเลยหายเด็ดขาดตอนนี้ไม่มี
ค่ะ
อืม
แล้ว
คือถ้าไม่ใช่เกิดจากกรรมพันธุ์แต่เกิดจาก
ครับ
การผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันที่ว่าส่งสัญญาณผิดปกติเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าบิมไปปรับให้เกิด
สมดุลซะ
สมดุลของระบบภูมิคุ้มกัน อันนี้ก็อาจจะหายได้นะคะแต่ทีนี้มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งซึ่งเขาแนะนำมาว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติในการปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันหรือทำให้เกิดระบบภูมิคุ้มกันสมดุลเนี่ย
ครับ
การใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
แล้วก็ อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นลดลงตามอาการ
ครับ ครับ
หรือหยุดไปบางครั้งสักอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนแต่เมื่อมันกลับมาก็ต้องเริ่มมาทานใหม่
ครับ อือฮึ
นะคะเพราะว่าการปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันเนี่ยเพื่อให้อยู่ในสภาพสมดุลเนี่ย
ครับ
มันจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลาถูกไหมฮะเพราะว่า
อือฮึ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะสมดุลแล้วแต่
ครับ
มลภาวะในร่างกายอาจจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบภูมิคุ้มกันใหม่ได้
ครับเอาล่ะครับขอบคุณมากครับคุณยูโซะครับ